สวัสดีครับ ครับ ต้นสับปะรดนะครับจาก ท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะครับท่านเมตตานะครับเลี้ยง สับปะรดนะครับพ่อใหญ่ทองคูณหนึ่งคันรถกระบะเลยวันนี้ก็ มาแต่เช้านะครับรอแต่เช้าเลยนะครับรอ ทำคลิปด้วยนะครับปกติขณะนี้ ออกไป หาหญ้ากันแล้วนะครับ พ่อพ่อ พอแล้ว มองนี่ละ อ้าว นะครับคุณตาคุณยายมาส่งวันนี้พาหลานน้อยมาด้วยหรือเปล่า พ่อใหญ่ เนี่ยคุณตานะครับ
เรียกเร็ว
<laughs> ตัวนี้ เชือกนี้มีเสียงอยู่แล้วอันนี้พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนี้
อยากกินสับปะรดแรงแล้ว
พี่ธงชัยนะครับเสียงแป้นแป้นอยู่ฝั่งนี้ กราบขอบพระคุณนะครับต้นสับปะรดจากท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีด้วยนะครับ
อยากกินสับปะรดแรงแล้ว
ก็รอนะรอคุณตามาส่งต้นสับปะรดครับ แล้วก็จะได้ไป หาหญ้าตัดหญ้ากันต่อ อันนี้ก็ สายเลย หลานน้อยก็มาด้วยนะครับคุณตา ต้นสับปะรด สดๆเขียวๆเลย ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีมากๆเลยที่ท่านเมตตาสั่งซื้อนะครับต้นสับปะรดให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็แบ่งกันทานนะครับทั้งสามเชือกกันเลยนะครับมีพี่ธงชัยแล้วก็ ลุงภูเมด้วยนะครับขอบพระคุณคุณตานะครับที่ หา อาสามาส่งนะครับให้ประจำ วันนี้บรรยากาศดีนะครับหลังจาก ที่ผ่านมาฝนตกติดต่อกันนะครับ หลายวันนะครับทำให้ บริเวณพักช้างช่วงกลางวันมีน้ำ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลา
ไหลผ่านนะครับ ไม่ ลองเพลงเพาะเทศถึงลิขสิทธิ์เขาดิ <laughs> นี่คุณตาลมดีแต่เช้านะพาหลานน้อยมาด้วย
แค่นี้แหละสิบห้าครับไม่เกินสิบห้าครับ
<laughs> ครับผม <laughs> ใครอยู่ในรถ นี่คุณตาขึ้นนะครับ ไม่รีรอนะครับขึ้นเอาต้นสับปะรดลงมาเลย
บนยุบเลยวะ
คุณตาว่าอัดมาเต็มที่ไม่ยุบเลยครับสวยมากต้นสับปะรด กี่ไร่คุณตา
ฮะ
กี่ไร่สับปะรดแปลงนี้
มีอยู่สามไร่
สามไร่นะครับโอ้โหก็
ไร่ละพัน
โอ้โหครับไร่ละหนึ่งพันคะแนนเลยคุ้มหรือเปล่า แต่ละเที่ยวนะครับก็ ใช้เปลืองพื้นที่ไปเยอะเลยนะครับแต่ละคันนะครับดูคุณตาอัดนะครับ เต็มที่มาเลย พี่ธงชัยร้องขอร้องขอแล้วเดี๋ยวเอาไปชิมก่อนนะครับทั้งพี่ธงชัยแล้วก็พ่อใหญ่ พี่ธงชัยนะครับพอได้ หาต้นสับปะรดตอนนี้ก็เงียบกริบเลยนะครับทาน ต้นสับปะรดสับปะรดอย่างอร่อยนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีมากๆเลยนะที่เมตตาพวกเราปะชาวช้างนะครับที่ปางช้างระยอง ดูพ่อใหญ่กันต่อพ่อใหญ่อยู่ฝั่งโน้นนะครับพ่อใหญ่ก็กินเช่นกัน ฝนตกหลายวันนะครับมี เว้นนะเมื่อวานนะไม่ตกแต่ว่าครึ้มๆ ก็มีปล่อยๆลงมาบ้างเมื่อคืนนิดหน่อย แฉะหมดเลยพ่อใหญ่ทำไงดีเนาะตรงนี้เนาะ นี่ พ่อใหญ่ได้นอนหรือเปล่าเมื่อคืนเพราะว่าพื้นที่นี้แฉะ หารถเพิ่งมาปรับนะครับรถเพิ่งมาปรับขุดหา หญ้านะครับขุดหญ้าทำตอหม้อใหม่นะครับ ฉลองเลยนะครับฝนตกลงมาครับแฉะเลย กราบขอบพระคุณนะครับต้นสับปะรดจากท่านผู้ใหญ่ใจบุญใจดีมากๆนะครับ ลุงภูเมฮะวันนี้ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าแฉะนะไปอยู่ข้างในนู่นนะข้างหลัง ข้างในตรงโรงช้างครับ นี่ตรงนี้ก็เหลือเฉพาะสองเชือก ตรงนี้ก็เหลือเฉพาะ สองเชือกนะครับนี่มีพี่ธงชัยแล้วก็พ่อใหญ่ทองคูณ ใหญ่ยืนกินครับสบายใจครับได้นอนบ้างหรือเปล่าพ่อใหญ่ฝนตก หลายวันหลายคืน กินให้อร่อยนะพ่อใหญ่กินเยอะๆจะได้ มีแรงนะครับแข็งแรงแข็งแรง แผลนะครับก็ หายครับหาย ดีแล้วนะครับนี่ยุบ ปกตินะครับเหมือนแบบเหมือนเดิมแล้วพ่อใหญ่ก็มีนูนๆอ่าขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีหนองครับไม่ ไม่เป็นแบบนิ่มๆครับก็จะเป็นแข็งๆพ่อใหญ่ ได้นอนไหมเนาะพ่อใหญ่เอ้ย แฉะจังเลย พี่ธงชัยก็นู่นนะพี่ธงชัย นี่ครับต้น สวยๆสดๆเลย ก็ต้องมาลงฝั่งนี้นะครับ กลัวอ่าลงตรงโรงช้าง กลัวน้ำจะฝนจะตกน้ำจะไหลมาอีกนะ ลงตรงนี้ก็ตากแดดนะครับตากฝนลงในโรงช้าง เราจะเก็บไว้ ได้นานนะครับไม่ตากแดดตากฝนแต่ว่า กลัวน้ำจะท่วมน้ำจะท่วม ถ้าหากฝนตกลงมาอีกนะครับเพราะว่าที่โรงช้างตอนนี้น้ำก็ยังไหล
เลี้ยงเป็นแถวเป็นแถวเลย บ่ได้เลี้ยง
คุณตาว่า เรียงเป็นแถวเลยเหมือนผักเลย
เออบ่ได้เลี้ยงเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดทิมเลยเลี้ยงเป็นแถวเป็นแถว
เรียงเป็นแถวเหมือนผักเลยบอกคุณตา นี่ครับโอ้โห
ไม่ได้เหยียบเหมือนคนอื่นเขา
พาหลานน้อยมาด้วยไม่ได้เรียนบ่หลานน้อย
เอาหมู่บ้านก็หยุด
ว่างก็หยุด
หมู่บ้านหยุดอันผู้บ่ไปไสดอก
อ๋อ
ว้ายสร้างไปสมัยคำ เอาไว้น้ำน้องน้องตีแล้วซุมื้อสู้น้องบ่ได้หอบให้น้องตีแล้วซุมื้อ
สร้างผูกโซสร้าง
เลยบ่กล้าปล่อย
ลามสร้างติดมานั่นก็เลยเอา
โอ้มัดโซ่ข้างในอีกชั้นหนึ่งเลยนะคุณตา ต้นสดนี้น่าจะหนักนะครับนี่ กินดีด้วยนะพ่อใหญ่ก็กินดีทานอีกโน่น เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่โรงช้างกันนะครับ หลังจากน้ำเริ่มลดลงไปบ้าง นี่นะครับเหตุการณ์นะครับ หลังจากน้ำลดลง ก็ยังมีคราบ น้ำอยู่ พี่ควานก็เตรียมพร้อมครับ จะออก พากันออกไปหาหญ้านี่ลุงผู้แม่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะลุงผู้แม่เขานอนครับนอนในพื้นปูนได้ แต่ก็ไม่ ไม่ได้นอนตลอดนะถ้านอนตลอดก็เดี๋ยว จะเกิดเป็นแผลกดทับได้นะก็นอนแค่ชั่วคราว นี่รอยน้ำท่วมครับ เพิ่งลดนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับนี่ ท่วมถึงนี่เลยนะครับแต่ว่าท่วมไม่แรงนะเป็นน้ำหลากนะครับ ไม่ น้ำไม่สูง เตรียมพื้นที่นะครับที่จะพาพ่อใหญ่นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับหลังจากเราไปตัดหญ้ากลับมานะครับ พี่ควานก็ต่างคนต่างพากันเตรียมนะครับเตรียม ใส่ชุดนะครับจะออกไปหาตัดหญ้ากันนะครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งออกไปหาหญ้าได้ ไม่กี่วันนี้เองนะครับมือนะครับตอนนี้ก็ หายนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับยังเสียวๆเพราะว่า เล็บเล็บ ผ่าเล็บไปเลยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับผ่านิ้วผ่าเล็บ เกี่ยวเกาะ นี่ก็รถขนหญ้าบรรทุกหญ้าของพ่อใหญ่ทองคูณครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหญ้ากันต่อนะครับ